กลับมาแล้วกับร้อยอย่างหรูนี่ไงแบงค์ร้อยวันนี้โลโก้ใหม่อ้าวให้ดูโลโก้นี่โลโก้ใหม่เดี๋ยวมีตรงขวาบนด้วยนะเดี๋ยวเราสังเกตขวาบนนี่โลโก้ใหม่วันนี้รายการเราจะมีโลโก้กับเขาบ้างละ ก็มากิน Eat Am Are ใครรู้จักไหม Eat Am Are เขียนแบบเนี้ยดูป้ายมาเข้าร้านมาเลย ไปกินกันงบประมาณหนึ่งร้อยบาทของเราในร้าน Eat Am Are เดี๋ยวดูซิว่าจะกินอะไรได้บ้างไปหาที่นั่งกันก่อนมาอันนี้บรรยากาศร้าน มาถึงแล้วเปิดเมนูเลยนี่ไงเมนูของ Eat Am Are ก็จะเขียวๆหน่อย Eat Am R นะไม่ใช่ Eat นะไม่ใช่ Eat Am R อันนี้เป็น Eat เลย Eat กินอ้าวดูเมนูก็งบประมาณเราหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นดูเลย ส่วนใหญ่ก็จะร้อยกว่าบาทจะมีอันเนี้ยเนี่ยมีซุป ห้าสิบบาท ไม่ได้กินไม่ได้ แล้วก็อันนี้นี่เดี๋ยวเรากินอันนี้เป็น สลัดผักสดแปดสิบเก้าบาท โอเคจบในงบประมาณหนึ่งร้อยอันนี้มีน้ำสลัดให้เลือกด้วยโอเคมีห้าน้ำมีห้าอย่าง ก็ระหว่างรอเมนูเอ้ยไม่ใช่รอเมนูรอของที่สั่งเรามาดูเมนูเล่นๆกัน นี่ได้มาแล้วของที่สั่งไปไอ รายการที่ของที่สั่ง โอเคมาดูเมนูกันสำหรับใครที่ชอบกินสเต็กนะแนะนำเลยร้าน Eat Am Are อร่อย อ่าเปิดดูราคาก็จะย่อมเยาวนะดูสิเห็นไหมมีตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าบาท นี่หนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทหลายอย่างเลยถือแบงค์ร้อยมาสักสองใบก็อยู่ละกินน้ำกินสเต็กสักจานหนึ่ง นี่ไก่เทริยากิไก่ hot spicy อะไรเนี่ย นี่ขยับมาอีกนิดนึงก็มีสเต็กปลากุ้งผีเสื้อสเต็กแซลมอน มีหลายอย่างเลย หรือว่าชอบกินเบอร์เกอร์ก็มีนี่ไงก็จะร้อยนิดๆเมนูแบบอันนี้ชิ้นใหญ่นะเราเคยกิน คือราคาจะน่ารักน่ารักไม่แพงมากกินได้ กินเพลินๆไม่ซีเรียสแล้วก็อิ่มด้วยคือแต่ละจานของ Eat Am Are เนี่ยจะจุกๆแน่นๆแน่นๆเลยคือแบบมาใหญ่ นี่ก็จะมี combination สำหรับใครชอบกินสองชิ้น ก็สั่งได้แต่ว่าน่าจะไม่ได้มาปรากฏในรายการเราเพราะว่ารายการเราจะต้องหนึ่งร้อยบาทมีงบร้อยเดียว อ่านี่ เวลากินก็จะมีเครื่องเคียงเห็นไหม แล้วที่พิเศษของ Eat Am Are นะคือมันจะมีส้มตำ แล้วเราเคยไปกินกับเพื่อนอ่ะเพื่อนสั่งส้มตำจริงๆกินสเต็กกับส้มตำเป็นอะไรที่งงมากแต่ก็ไม่กล้าถามเพื่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงก็โอเคเป็นอันว่ามีคนกินจริงๆเคยเจอมาแล้ว อ่านี่มาดูเมนูกันต่อระหว่างรออาหาร ก็อันนี้ขยับมาที่สองร้อยละมาที่สองร้อยกว่าบาท นี่อันนี้เครื่องดื่มเครื่องดื่มก็ราคาโอเคกินได้ เอ่อพิเศษกว่านั้นถ้าชอบกินแบบสายเนื้อเดี๋ยวพาไปดูเมนูเนื้ออันนี้หาก่อน อยู่หน้าไหนวะ เมนูเนื้อนี่ไง นี่สามร้อย ก็ยังโอเคนะ คือเนื้อเขาจะหนาๆเลยเนี่ย มี beef loin ribeye striploin มีเนื้อแกะด้วย เลือกระดับความสุกได้ ใครสายกินเนื้อก็ Eat Am Are กินได้ ใช้ได้เลยล่ะ อ่ะดูบรรยาดูบรรยากาศร้าน บรรยากาศร้านเนี่ย จะดูสไตล์เอ่อ Sizzler นิดนึง ก็สวยๆ อ่ะมาแล้วของที่เราสั่งไป มันคือสลัดผัก อ่าให้ดู สลัดผักอันนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสลัดผักที่แถมมากับสเต็กนะ คือเวลาสั่งสเต็กเขาเนี่ยมันจะมีสลัดผักด้วย แต่ผักจะเป็นคนละแบบ อ่าราดน้ำไปเลย นี่น้ำสลัดของเราที่สั่งมานี่เป็นสลัดงาคั่ว อ่า ก็คลุกเคล้า ปกติถ้ามากินหลายๆคนเนี่ยเขาจะตั้งเป็นจานแชร์นะ เป็นจานกลางแล้วก็ตักมาใส่จานตัวเอง แต่อันนี้เรากินคนเดียวก็จัดเลย ไม่แบ่งใส่จานละ กินในชามนี่แหละ นี่อร่อย ชิ้นใหญ่ผักก็จะมีเป็นผักสลัดอะนะ เราก็เรียกไม่ถูกอะมันก็อะไร red oak หรืออะไรบ้างก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกเลย พวกผักสลัดเนี่ย อ่านี่ก็เยอะอยู่นะ คือถ้าไปกินเนี่ย อิ่มได้เลยแหละ คือสลัดผักหนึ่งจานก็ ก็พออยู่ท้องแล้วล่ะ เยอะมาก ใครที่เป็นสายสเต็กแล้วชอบกินสเต็กตามร้านเนี่ย จะรู้ว่าการแข่งขันในตลาดสเต็กเอ่อสเต็กที่เป็นร้านเนี่ย มันจะค่อนข้างดุเดือดเลย ก็ผู้เล่นก็จะมี Eat Am Are Santa Fe มีอะไรล่ะ มี Hungry Nerd มี Jeffer Steak คือมีหลายเจ้าเลยที่แข่งกัน แล้วก็แต่ละเจ้าเนี่ยก็อยู่ได้บ้างอยู่ไม่ได้บ้าง แต่ว่า Eat Am Are เนี่ยเป็นร้านที่ถือว่าอยู่รอดมาในสงครามสเต็ก แล้วก็อยู่มาได้อย่างดีด้วย สาขาเขาก็ขยายเยอะขึ้น เมนูหลากหลายราคาย่อมเยา รสชาติถูกปากก็คือใครไปกินก็จะชอบกัน อย่างเราเนี่ยเราชอบมากเลย ถ้าในกลุ่มร้านสเต็กเนี่ยก็จะชอบ Eat Am Are สุดแหละ เพราะว่ามันก็ราคาโอเค รสชาติใช้ได้ ถ้าไม่ได้ต้องการแบบหรูมากมาก็ถือว่าอยู่ในระดับกลาง อ่านี่กินไปเรื่อยๆ นี่ในจานนี้ก็จะมีเอ่อมีขนมปังกรอบ มีทานตะวันอ่อน เอ้ยเขาเรียกทานตะวันงอกนะ ทานตะวันงอก แล้วก็มะเขือ ก็คือครบสูตรสเต็กของเขานี่แหละ แล้วก็น้ำไม่ใช่สเต็กสิ ครบสูตรสลัดเนี่ย แล้วถ้าใครชอบน้ำสลัดแบบไหนก็สั่งไปได้ อย่างที่เราให้ดูตอนแรกเนี่ย ก็คือว่ามันมีห้าแบบ ตอนแรกว่าจะสั่งน้ำมันงาญี่ปุ่นแต่ไม่เอาวันนี้อยากกินน้ำอ่างาคั่ว ก็ไว้วันหลังเดี๋ยวคิดไว้แล้วแหละว่า ร้อยอย่างหรูเนี่ยจะกลับมาซ้ำ Eat Am Are อีกสักรอบแต่ว่าจะเป็นเมนูอื่นแต่แน่นอนว่าเราจะต้องจบในงบประมาณหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวใคร อยากตามมากินเนี่ย หยอดกระปุกไว้ได้ ครบร้อยหนึ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวพามากินอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเป็นร้านที่กินง่ายแล้วก็มีเมนูหลากหลายแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่เมนูสเต็กแน่นอนเพราะว่าสเต็กเนี่ยเขาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าบาทก็จะเกินงบอ่านี่ใกล้หมดแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาใหม่ โอเค ก็เดี๋ยวลากันไปกับจานนี้แหละนะโอ้ยเสียดายงาจังอยากกินงาให้หมดมันอร่อยอยู่ โอเคไปก่อนละแล้วเดี๋ยวไว้ คราวหน้าก็มาเจอกันใหม่กับร้อยอย่างหรูอีกครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนหนึ่งร้อยโอเคไปก่อนละบ๊ายบาย